ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่วาดสวยแต่ไม่รู้จะลงสียังไงเนี่ยหรือพอถึงเวลาลงสีปุ๊บเนี่ยก็หยิบสีมั่วๆไม่มีหลักการที่ชัดเจนเลยทำให้ลงสีได้เละหรือไม่ถูกใจตัวเองอยู่ตลอดวันนี้ผมจะมาแชร์หลักการที่ผมใช้เวลาลงสีและขั้นตอนการทำงานต่างๆของผมที่คุณสามารถทำตามได้เลยแต่ก่อนอื่นขอแนะนำตัวกันหน่อยสวัสดีครับผมชื่อตอนนะครับผมเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่วาดรูปมาไม่เก่งตั้งแต่แรกอยากเข้าคณะเกี่ยวกับสายการวาดยื่นมหาลัยไป3ที่ไม่มีที่ไหนติดสักที่นะจนทำให้ผมตัดสินใจที่จะเรียนรู้การวาดด้วยตัวเองและผมจะทำให้เห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องเรียนสายการวาดมาโดยตรงก็จะสามารถที่จะเก่งและหารายได้จากสิ่งนี้ได้ครับมาเข้าเรื่องย้อนกลับไปตอนที่ผมวาดรูปใหม่ๆปัญหาหนึ่งที่ผมติดอยู่ตลอดเลยก็คือการลงสีเพราะไม่ว่าผมจะลงยังไงมันก็ไม่สวยและใช้เวลามากกว่าที่เป็นเสมอเลยจนมันทำให้ผมอะคิดว่าหรือกูต้องรู้ทฤษฎีสีทั้งหมดก่อนวะถึงจะสามารถลงสีได้ดีซึ่งผมสปอยไว้ตอนตั้งแต่ตอนนี้เลยนะว่า มันไม่จริงครับคือเราไม่จำเป็นต้องรู้ทฤษฎีสีทั้งหมดก็สามารถที่จะลงสีออกมาได้สวยและมีเสน่ห์ได้เว้ยมันมีแค่ไม่กี่สิ่งเท่านั้นที่เราจำเป็นต้องรู้และถ้าคุณไม่อยากเสียเวลาแบบผมดูคลิปนี้ให้จบครับ พื้นฐานที่มึงต้องเข้าใจก่อนที่จะไปลงสีเนี่ยมันมีแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเว้ย1คือ มันคือ color wheel color wheel มันแบ่งออกมาเป็น2ส่วนหลักๆคือ วงนอก กับวงด้านใน วงด้านนอกอ่ะ มัน คือสิ่งที่เขาเรียกว่า hue ซึ่งมันเป็นเฉดสีที่เราเลือกแต่ละสีต่างๆนั่นแหละเอาจริงๆมึงไม่ต้องจำชื่อแม่งก็ได้ search ChatGPT แม่งรู้หมดนะ ส่วนอย่างที่2เนี่ยเขาเรียกว่าความอิ่มตัวและก็ value ด้วยสิ่งเนี้ยมันเป็นตัว เปลี่ยนความสดของรูปหรือความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หรือความมืดหรืออิ่มตัวของรูปภาพแค่นั้นเองแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะที่กูอยากจะแนะนำเพราะว่ากูใช้บ่อยมากๆคือการผสมสีข้างๆเว้ยมันคือยังไงมันเข้าใจง่ายมากคืออย่างนี้สมมุติว่ามึงเลือกสีสีนี้แล้วกันนะเป็นสีเบจลงผิวให้มึงเลือกสีเงาให้มันอยู่ข้างๆกันลงมาหน่อยมันจะทำให้สีมันดูไม่เขาเรียกว่าอะไรน่าเบื่อจนเกินไปอะเก็ตปะเพราะถ้ามึงเลือกสีเดียวกันในการลง สีเบจและลงเงาด้วยแม่งก็จะออกมาแบบแปลกๆเก็ตภาพไหมเดี๋ยวกูขึ้นรูปให้ดูก็ได้และอีกอย่างที่อยากจะแนะนำก็คือพยายามอย่าใช้ สีที่มันขาวเพียวๆหรือดำเพียวๆเลยเนี่ยในการลงสีเว้ยเพราะส่วนตัวกูคิดงี้นะส่วนตัวกูคิดว่ามัน contrast มันค่อนข้างจัดเกินไปแล้วก็แบบงานมันออกมาแบบแปลกๆเท่าที่กูลองนะการใช้สี ที่มันออกจะแบบค่อนข้างอ่อนลงมาหน่อย อย่างเงี้ยมันจะดูดีกว่า ซึ่งถามว่าเฮ้ยพี่ผมไม่รู้ผมจะเลือกสียังไงอะผมทำไงดีอะสิ่งหนึ่งที่อยากจะแชร์ก็คืออย่างงี้คือสิ่งที่เรียกว่า color harmony เว้ยมันคือสิ่งที่พวกมึงน่าจะรู้จักกัน อย่างเช่นการใช้สีแบบคู่ตรงข้าม หรือใช้สีแบบ monotone สีเลือกสีอย่างเดียว หรือแบบ triangle เนี่ยมันคือการคุมธีมสี คุมผลงานเราให้มันดูน่าสนใจนะเดี๋ยวกูขึ้นรูปเอาไว้ และนี่คือทั้งหมดที่มึงต้องเข้าใจ แค่นั้นเอง อีกอย่างหนึ่งที่พวกมึงต้องรู้เลยนะ คือ workflow เว้ย หรือ step ในการทำงาน เพราะว่าถ้ามึงไม่รู้ step ในการทำงานอะนะ กูบอกให้เลย ไม่ว่ามึงจะทำนานแค่ไหนนะ งานแม่งก็ไม่เสร็จเว้ย เพราะว่ามึงไม่รู้ว่ามึงต้องจบงานยังไง และแถมแม่งออกมาไม่ดีด้วยถ้ามึงไม่รู้ workflow อะซึ่ง workflow ของกูอะมันมีอยู่แค่ 4 step เท่านั้นเอง step แรกก็คืออย่างที่พวกมึงรู้ก็คือใส่สี base 2 ก็คือกำหนดแสงเงา แล้วก็ใส่เงาลงไป แล้วก็ 3 ก็คือใส่ไฮไลท์ ซึ่งแนะนำว่าอย่าใส่เยอะนะไฮไลท์เนี่ย ใส่จุดที่แม่งสำคัญสำคัญพอ และ 3 ก็คือ render render เนี่ยพูดง่ายๆคือมึงอยากจะแก้ตรงไหนอ่ะ มึงก็แก้ตรงนั้นเลยเว้ย render ส่วนตัวกูกูจะแก้ในส่วนที่กูอยากแก้ แล้วกูก็จะใส่แสงโดยรอบแล้วก็แสงสะท้อนลงไป ซึ่งถ้ามึงงงเดี๋ยวกูจะอธิบายนะขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ เอาง่ายมันมีอยู่แค่4 step ที่มึงต้องจำให้ขึ้นใจ แค่นั้นเองและในขั้นตอนต่อไปนะ ในเมื่อมึงเข้าใจหลักการของการใช้สีแล้ว รู้ขั้นตอนการทำงานแล้วกูจะมาพามึงวาดรูปนี้กันนะจ๊ะ อย่าเพิ่งตกใจไปมันง่ายกว่าที่มึงคิดเว้ยแค่มึง break down แต่ละ step กูเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ แล้วถ้าใครอยากลงสีพร้อมกันกับกูหรือวาดพร้อมกันเนี่ย กูมีไฟล์เส้น line art อยู่ใต้ลิงก์ description นะ ก็คือก็ดาวน์โหลดมาลงสีด้วยกันฝึกไปด้วยกันพร้อมกันได้นะจ๊ะ มาเรามาเริ่มขั้นตอนแรก ในขั้นตอนแรก base color นะ กูจะเริ่มด้วยการ crop สีทั้งหมดก่อน แล้วก็ปรับเป็นสีที่มันเข้มๆ ให้มองเห็นได้ชัด เพราะว่ามันจะสามารถเห็นจุดที่มันรั่วไหล หรือจุดที่สีมันแบบเข้าไม่ถึงได้เห็นปะมึงเห็นภาพไหมเนี่ยการทำแบบนี้การปรับสีให้มันเข้มๆก่อน แล้วค่อยปรับสีเป็นสีที่เราต้องการทีหลังเนี่ยช่วยได้มาก แล้วก็เหมือนทั่วๆไปอะครับ ผมก็แยกสีของแต่ละ part เช่น ผมก็ layer หนึ่งเสื้อก็ layer หนึ่งอะไรเงี้ยก็ง่ายๆ อย่างที่พวกมึงรู้กันนะขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรมาก แล้วก็แนะนำให้ใช้ clipping mask นะครับ เวลาลงสีอะไรมันจะง่ายดี และในขั้นตอนที่ 2 นะครับ ผมจะเริ่มด้วยการเกลี่ยแก้มหรือเกลี่ยผิวให้มันมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น โดยผมจะเติมพวกสีชมพูอะไรแบบนี้ตรงส่วนแก้มกับนิ้วนะให้มันมีความดูสมจริงและน่ารักมากขึ้น จากนั้นผมก็เริ่มทำการลงเงาเลยครับ จะเห็นได้ว่า การลงเงาของผมเนี่ย ผมทำการเลือกสีที่มันออกไปโทนที่จะไม่สดเกินไป แล้วก็ไม่อิ่มตัวจนเกินไป เห็นไหม แล้วก็ไม่ได้เป็นสีเดียวกับสี base ด้วย มันเป็นการ shift มาอีกสักนิดนึง หรือเป็นการขยับสีมาอีกหน่อย หลายๆคนถามเรื่อง brush ที่ผมใช้นะ แต่เอาจริงพูดง่ายๆเลยคือ brush อะผมใช้แค่2 brush เองเว้ยในการทำอะคือ brush ที่มันหัวใหญ่ๆ ใช้ในการลงสี แล้วก็ brush ที่มันค่อนข้างคมนิดนึงที่ใช้ในการตัดเส้นนะ ที่ผมใช้ brush ใหญ่ๆ เพราะว่ามันร่างภาพรวมได้ดีเวลาตอนสเก็ตอย่างเงี้ย อย่างสมมติตอนสเก็ตอะก็เริ่ม brush ก็ประมาณนี้ ผมไม่ได้ใช้ brush อะไรมากมายครับ ก็ใช้อันเดิมๆนั่นแหละ จากนั้นพอมาถึงตรงผมแล้วใช่ไหม ผมก็ทำการเลือกตรง layer ผม แล้วก็ปะปะปะดูดสีผิว แล้วก็ปะไปตรงที่หน้า แปรงไปตรงที่หน้านิดนึง ให้มันดูมีความฟุ้งๆ ให้มันดูมีความมีออร่าขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้สำหรับขั้นตอนนี้นะ ต่อไปมาขั้นตอนที่ 3 แล้วนะครับ คือขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้ว ขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ก็คือการเติมไฮไลท์นั่นเอง ส่วนตัวผมเติมไฮไลท์ตรงแค่เส้นผมเท่านั้นนะครับ โดยผมจะเลือก layer เป็นcolor gold แล้วก็ใช้ brush แปรงใหญ่ๆ แปะไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเกลี่ยมันอีกทีหนึ่งนะ พยายามสังเกตดูว่าเราไฮไลท์เยอะไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย พยายามแบบดูภาพรวมเยอะๆนะครับ จะสังเกตได้ว่าถ้าดู timelapse ผมเนี่ย ผมจะค่อนข้างที่ซูมเข้าซูมออกโคตรบ่อยนะ เพราะว่าผมต้องการที่จะ make sure ว่าภาพรวมมันดีจริง ๆ หรือเปล่า ขั้นตอนนี้ก็มีแค่นี้นะครับ easy บอกแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะจ๊ะ ก็คือการ render นั่นเอง โดยผมจะเริ่มด้วยการเติมสีที่มันค่อนข้างที่จะสดๆเนี่ยระหว่างเงากับแสงนะ ซึ่งผมทำเป็นประจำเลย ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรหรือเปล่า แต่ผมเห็นนะแต่ละคนทำแล้วมันงานก็ออกมาดูดี ก็เลยทำตามแค่นั้นเอง ไม่มีอะไร และผมก็จะทำการเติมแสงสะท้อน มาอธิบาย เดี๋ยวอธิบายนิดนึงแล้วกัน หลายๆคนสงสัยว่าแสงสะท้อนหรือ reflected light เนี่ยกับ ambient light เนี่ยมันต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้นะแสงสะท้อนมันคือแสงที่สะท้อนกับพื้นดินเว้ย <coughs> ส่วน ambient light หรือแสงโดยรอบเนี่ย ส่วนมากอะมันจะมาจากท้องฟ้า ซึ่งมันจะเป็นสีฟ้าส่วนใหญ่ และไอแสงสะท้อนอันเนี้ยหรือ reflected light เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นสีออกโทนๆส้มๆ ถ้าที่กูสังเกตแล้วก็ดูคลิปของต่างประเทศมาเนี่ยแหละ ก็ทำตามนะ แล้วกูก็คิดว่ามันค่อนข้างที่จะทำให้งานเรามันดูมีมิติมากขึ้น ก็คืออยากแนะนำให้พวกมึงลองไปทำตามกันด้วยนะ แล้วจากนั้นนะกูก็ทำการแก้ในส่วนของตา กูคิดว่าตามันค่อนข้างที่จะแปลกๆนะ ก็เลยลบไอ้ช่วงเขาเรียกว่าอะไรอะที่กูไม่รู้อยู่อะสาธยายว่าไงมึงก็ดูรูปเอาเองแล้วกัน นั่นแหละ กูก็ทำการแก้นิดนึงให้มันดูโอเคมากขึ้น แล้วมันก็ออกมาค่อนข้างดีเลย <coughs> render คอนเซปต์หลักๆ ก็คือมึงไม่โอเคตรงไหน มึงก็แค่แก้ตรงนั้นน่ะเนี่ยคือคอนเซปต์ของการ render เว้ย ไอ้เหี้ยหลายๆคนพยายามจะแบบอยากรู้วิธี render ทำยังไงอะพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งกูบอกเลยนะแม่งมันไม่ได้ยากขนาดนั้นอะมึงแค่แบบรู้สึกไม่พอใจตรงไหนอะมึงก็แก้แค่นั้นครับพี่เป็นการโฟกัสมาที่detail ลงมาแล้วแค่นั้นเองไม่ค่อยมีอะไรยากนะแล้วผมก็ทำการเติมสีที่คาดผมไป เพราะว่าก่อนหน้านี้ลืมนะ แล้วพอวาดไปวาดมาปุ๊บผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคกับตรงช่วงทรงผมก็เลยทำการลบแล้วก็รวม layer แล้วก็ลบแล้วก็ทำการแก้ใหม่แม่งเลยเพราะรู้สึกว่ามันยังแปลกๆไอช่วงแรกแล้วผมก็แก้มาก็ออกมาประมาณนี้ แล้วก็ผมก็จะทำการตกแต่งรูปและก็คือใส่พวกดอกมงดอกไม้ให้น้องเขาหน่อย อันนี้เป็นอนิเมะซีซั่นใหม่นะซีซั่นนี้เพิ่งมาได้ตอนเดียว แม่งกูก็ทนไม่ไหวจนวาด fan art เลยเนี่ย น้องน่ารักจริงนะ ไม่รู้ชื่อเรื่องว่าอะไรจำชื่อเรื่องไม่ได้ ชื่อแม่งยาว ก็ไปหาดูเองแล้วกัน แล้วก็ add glow เข้าไปในดอกไม้นิดๆหน่อยๆ ก็เป็นอันเสร็จครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายที่ผมชอบทำก็คือผมชอบที่จะduplicate งานออกมาอีกอันหนึ่งแล้วก็คลิกไปตรงที่ฟิลเตอร์แล้วก็เลือก Gaussian Blur นะ ให้มันออกมาเบลอๆนิดนึง ให้รูปภาพมันออกมาฟุ้งๆ มันจะทำให้รูปดูแบบละมุนละมุนมากขึ้น เอออันนี้ความชอบส่วนตัวจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่นะจ๊ะ ใครชอบเส้นคมๆก็ไม่ต้องทำนี่แหละ ก็เป็นขั้นตอนการทำงานของผมทั้งหมด ส่วนถ้าใครรู้สึกไม่ชอบสไตล์ของผมเนี่ย สิ่งที่ผมจะให้คำแนะนำได้ก็คือให้มึงไปหา timelapse ของศิลปินที่มึงชอบเว้ย แล้วก็ดูพยายามสังเกตว่าเขาอะทำยังไง เขาrender ยังไง เขา ขบวนการการวาดเขาทำยังไง แต่ถ้ามึงชอบลายเส้นกู ก็ยินดีด้วย มึงเจอขุมทรัพย์แล้วล่ะ มึงก็ทำตามกูได้เลย ก็ประมาณนี้ สรุปทั้งหมดในวันนี้นะจ๊ะ สิ่งที่มึงต้องรู้ก่อนลงสีมีแค่ 2 อย่างเท่านั้น 1 คือ Hue หรือเฉดของสี มันคือสีที่มึงเลือกใช้นั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเขียวบลาบลาบลาสองคือ saturation และก็ value ด้วยนะ saturation คือความอิ่มตัวของสี ความ มันสดแค่ไหน ส่วน value ก็คือความมืดหรือสว่างของสีนั่นเอง และการที่มึง shift สีเวลาวาดเนี่ยมาหน่อยหนึ่ง สมมติว่ามึงเลือกสีbase เป็นสีออกเหลืองๆ การที่มึง shift ออกมาเป็นโทนส้มแล้วก็เข้มหน่อยหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้รูปมึงดูน่าสนใจมากขึ้น และถ้าไม่รู้จะเลือกสียังไง Color Harmony ช่วยมึงได้นะจ๊ะ ส่วนขั้นตอนการทำงานของกูมีอยู่ 4 ขั้นตอนเท่านั้น มีการลงสี base ลง shading ลงแสง และการเก็บ render และก็แต่งภาพ แค่นั้นเอง และถ้าใครติดปัญหาหรือต้องการความช่วยเหลือเนี่ย ตอนนี้กูมี Line Open Chat แล้วนะจ๊ะ ส่วน Discord รอกูแป๊บหนึ่ง เดือนนี้แหละ เสร็จแน่นอน กดติดตาม ไลค์แล้วเจอกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย